เอาละฮะ วันนี้ผมสงสัยว่าทำไมโจทาโร่อยู่ดีๆแม่งก็หยุดเวลาได้วะในภาค 3 โจทาโร่ มันความสามารถมันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้วะ เอาละฮะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ โจทาโร่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้เหมือนดิโอนะฮะ ในภาค Eye of Heaven ถามว่าโจทาโร่ทำได้ไงนะฮะ ก็ทฤษฎีเดียวกับภาค 3 ในอนิเมะนั่นแหละนะฮะ ก็คือเป็น Stand ประเภทเดียวกันใช่ไหมล่ะ แต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเว้ย ผมคิดว่าความสามารถที่แท้จริงของโจทาโร่และก็สตาร์แพลตินัมเนี่ย เป็นความสามารถที่จะสามารถก๊อปปี้ดิโอได้ทุกอย่างนะฮะ อย่างเช่น ภาค 3 ที่ผมได้กล่าวไว้ใช่ไหมล่ะ ผมคิดว่าโจทาโร่ไม่ได้หยุดเวลาได้ตั้งแต่แรกหรอก ผมคิดว่าโจทาโร่น่าจะเพิ่งได้ความสามารถหยุดเวลาก็ตอนสู้กับดิโอนั่นแหละนะฮะ อย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้นะฮะ โจทาโร่ความสามารถคือก๊อปปี้นะฮะ โดยที่ความสามารถนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ใช้ได้แค่ดิโอจักรวาลหลักนะฮะ มันอาจจะใช้กับดิโอจักรวาลอื่นได้นะฮะ ได้ด้วย ซึ่งจักรวาลคู่ขนานมันมีไม่จำกัดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันมีเป็น infinite นะฮะ แต่ว่าความสามารถเนี้ยที่ผมคิด นั่นก็คือโจทาโร่อะต้องสู้กับดิโอก่อนถึงจะก๊อปปี้ได้นะฮะ อย่างเช่น Eye of Heaven ใช่ไหมล่ะ ซึ่ง โจทาโร่ตอนแรกก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้นะฮะ โจทาโร่เพิ่งมาเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ตอนสู้กับดิโอนะฮะ ซึ่งตอนที่โจทาโร่เริ่มเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้เนี่ย ก็นั่นแหละสตาร์แพลตินัมอีโวกลายเป็น Over Heaven แล้วนะ มันอีโวตาม The World ของดิโอ ซึ่งเนื่องจากที่โจทาโร่ไม่ได้ทำพิธีกรรมการไปสรวงสวรรค์โดยตรงนะฮะ แต่ว่าสตาร์แพลตินัมมันเปลี่ยนไปตาม The World แทนนะฮะ รูปร่างของโจทาโร่และสตาร์แพลตินัมจึงไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ได้แค่ความสามารถมา ซึ่ง Dio The World Over Heaven เนี่ย มันไม่ได้แค่เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้นะฮะ มันหยุดเวลาได้ตลอดด้วยนะฮะ ซึ่งถามว่าโจทาโร่ได้ความสามารถนี้มาไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โจทาโร่อาจจะหยุดเวลาได้จำกัดหรือไม่จำกัด อันนี้เราก็ตอบไม่ได้ แต่ว่าที่การันตีก็คือโจทาโร่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้แน่ๆนะ แต่ว่าหลังจากที่โจทาโร่ปราบดีโอได้ ความสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของโจทาโร่มันก็หายไปเว้ย ซึ่งผมงงตรงที่ ในภาค 3 โจทาโร่มันก็ปราบดีโอได้ ความสามารถหยุดเวลามันก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไม มันปราบดีโอในร่าง The World Over Heaven แล้วทำไมความสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงมันหายไปวะ หรือว่าไอทฤษฎีความสามารถก๊อปปี้ที่ผมบอกเนี่ย มันอาจจะใช้ได้แค่ อยู่กับจักรวาลหลักเท่านั้นถึงจะไม่หาย หรือโจทาโร่อาจจะหยุดเวลาได้ตั้งแต่แรกก็ได้ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่ที่โจทาโร่เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้นะ มันทำให้ผมคิดแบบนี้เว้ย มันทำให้ผมคิดว่าโจทาโร่มันก๊อปปี้ดีโอทุกอย่างได้ เออผมลืมพูดไปนะฮะ ดีโอ Over Heaven เนี่ย มันเป็นดีโอจากจักรวาลที่มันปราบโจทาโร่ได้ แล้วมันก็ไปทำพิธีกรรมไปสรวงสวรรค์ต่อนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ที่ผมบอกว่าโจทาโร่หยุดเวลาได้จำกัดหรือไม่จำกัดอะ คือ ที่ไม่ confirm เพราะว่าโจทาโร่เนี่ยมันหยุดเวลาได้ก่อนที่จะมาสู้กับ Dio Over Heaven แล้วนะฮะ ความสามารถมันเลย ไม่ confirm นะฮะ เอาละสรุปก็คือ ทฤษฎีของผมที่ความสามารถของโจทาโร่เนี่ย มันเป็นการก๊อปปี้ ดีโอใช่ไหมล่ะ มันอาจจะก๊อปปี้ดีโอทุกจักรวาลเลยก็ได้ แต่ว่าต้องสู้ก่อนถึงจะก๊อปปี้ได้นะฮะ นี่คือความคิดของผม ทุกคนคิดยังไงกับทฤษฎีนี้ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ ผมมี สิ่งที่จะพูดแค่นี้แหละนะฮะ ก็ไม่ได้จะพูดอะไรต่อละ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ